สวัสดีครับผม จะนำท่านเดินมา ดูแถวสนามกีฬาแห่งชาติ ซึ่งก็ คนยุค อายุ ห้าสิบ ขึ้นไปก็คงจะทราบว่า สนามกีฬาแห่งชาติของประเทศไทยนั้น ชื่อว่าอะไรก็คงจะทราบดี ก็อยู่หน้าสนามกีฬาแห่งชาติ เรียกว่า สนามสุพัชราไสยนะครับ ก็คงจะเป็นอดีตตำนานอีกเช่นกัน สนามสุพัชราไสย เพราะว่าสนามกีฬาแห่งชาติของเรานั้น ก็ได้ทำการย้ายไปอยู่ที่แถว หัวหมาก ชื่อว่าสนามกีฬาหัวหมากนั่นเอง แต่สนามตรงนี้ก็ให้ใช้ สำหรับการแข่งขันเล็กๆน้อยๆ ก็คงจะไม่จัดใหญ่โตมากนัก ซึ่งเมื่อก่อนนั้นสนามนี้ก็จะเป็นสนามที่ใหญ่โตที่สุดของประเทศไทย แต่ทุกวันนี้ก็เป็นอดีตนะครับผมเป็นอดีต ชื่อว่า สนามสุพัชราไสย พอยุคนั้นสมัยนั้น ประเทศไทยก็จะมีสนามกีฬาแห่งชาติจุดนี้เป็นที่ทำการแข่งขัน กีฬาทุกชนิด ตั้งแต่ซีเกม เอเชียนเกม โอลิมปิกอะไรต่างๆ ก็จะ มาแข่งขันที่สนามสุพัชราไสยณจุดนี้ แต่ทุกวันนี้ก็ไปอยู่ที่หัวหมาก ชื่อว่าสนามกีฬาหัวหมาก ซึ่ง บรรจุคนได้จำนวนมาก แต่จุดนี้ก็บรรจุคนได้ไม่เยอะนะครับ ก็มีการแข่งขัน เล็กๆน้อยๆนี่นะครับผมอดีตสนามกีฬาแห่งชาติของเรานะครับ ก็อาจจะถูกลืมไป คิดว่านะครับอาจจะถูกลืม คงไม่นานในคนยุคเรานี้ก็น่าจะถูกลืมแล้วณเวลานี้ แต่เวลานี้ก็ปิดเต็มๆสองปีนะครับผมตั้งแต่มีโรคบ้าๆขึ้นมา ปิดเต็มๆสองปีเต็มๆเลยนะครับ ไม่มีการแข่งขันกีฬาทุกชนิดภายในประเทศ ก็มีเฉพาะจิ้งจกตุ๊กแกแมลงสงแมลงสาบแข่งขันกันอยู่ในสนามสุพัชราไสย นอกนั้นก็ไม่มีนะครับเวลานี้ ก็เป็นที่ สร้างชื่อเสียงให้แก่นักกีฬามาทุกยุคทุกสมัยเช่นกัน ตั้งแต่ผมจำความได้ก็มียุค สมัยพเยาว์ พูนธรัตน์ เขาทรายแกเล็กซี่ ถ้าเป็นนักมวยนะครับ เราก็โหนกิ่งเพชรยุคนั้นสมัยนั้น เราก็จะมาอยู่พวกนักกีฬาฟุตบอลก็มี ปียพงษ์ผิวอ่อน ตะวันศรีปานหรือว่าประทีป คนยุคนั้นสมัยนั้นก็คงจะทราบดีนักกีฬาที่มีชื่อเสียงโด่งดังเยอะแยะในหมด บังเกิด ขึ้นที่สนามสุพัชราไสย แต่คนยุคนั้นก็อายุประมาณทุกวันนี้ก็หกสิบขึ้นไปนะครับผมอย่างต่ำ หกสิบขึ้นไป เด็กยุคใหม่ก็คงจะไม่ทราบนะครับว่า อดีตสนามกีฬาแห่งชาตินั้นอยู่ณจุดใด อยู่ที่ ปทุมวันนะครับอยู่เขตปทุมวัน ติดกับ เอ็ม บี เค มาบุญครองนะครับผมชื่อว่า สนามสุพัชราไสยนะครับ แต่ว่าทุกวันนี้ สนามกีฬาแห่งชาติอย่างเป็นทางการนั้นอยู่ที่หัวหมากนะครับ ชื่อว่าสนามกีฬาหัวหมากซึ่งบรรจุ คนได้เป็นแสนนะครับสนามกีฬาหัวหมากนั้นจุคนได้เป็นแสนขึ้นไป อันนี้ก็ประมาณแค่ห้าหมื่นครับอย่างมากก็ประมาณห้าหมื่นสนามสุพัชราไสย ซึ่งผมก็เคยเข้าไปใช้บริการในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเช่นกัน คนยุคห้าสิบขึ้นไปก็คงจะได้ใช้บริการณสนามจุดนี้ แต่เวลานี้ก็มาเป็นตำนานอดีตต่อไป อาจจะมีการแข่งขันบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นการแข่งขันที่ไม่ใหญ่โตมากนัก นี่ก็คืออดีตสนามกีฬาแห่งชาติของประเทศไทยนะครับชื่อว่า สนามสุพัชราไสยนะครับ